เออดูร่มด้วยครับตั้มดูร่มด้วยครับไปไปเร็ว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  เร็วเร็วแต่ร่มตั้มแต่ร่มแต่ร่มตั้งเครื่องครับ ไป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  ไป ไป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  ไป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  โอเคดึงขวามาดึงขวาไปดึงขวาดึงขวาค่อยๆดึง โอเคเดี๋ยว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  โอเคโอเค ออกจากเครื่องออกจากเครื่องเดี๋ยวเข้ามาเข้ามานี่เอาไปเอง เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยว ไปกลับไปกลับไปนิ่ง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  กลับไปนิ่ง กลับไปนิ่งกลับไปก่อนกลับไปก่อน
ใบพัดหลุด
กลับไปก่อน กลับไปเฉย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 เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอก ไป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  ไปไปโอเค ใบพัดหลุดครับใบพัดหลุด
เกิดแต่กับต้ม <laughs> ใบพงใบพัด
น่าจะน็อตหลุดครับ
สายพาน
ไม่ใช่ตัวตัวกลางหลุด
ไม่เหลือเลย
แต่คนอื่นบินแค่บินดี
ปิดต่อมบินไปซ่อมไป ใบพัดหลุด สายพานหลุด น็อตบูเล่หลุด เรียบร้อยกัน ปลอดภัย